วันนี้นะคะนกก็จะมาสาธิตการใช้ชุดตรวจโควิดโดยการใช้น้ำลายนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกที่เราไม่ควรจะลืมเลยนะคะว่าเราใช้ชุดตรวจแบบไหนเนี่ยก็คือการล้างมือของเราให้สะอาดแล้วก็เคลียร์โต๊ะของเรานะคะให้สะอาด ขั้นตอนแรกนะคะง่ายๆเลยก็คือให้เราเนี่ยเก็บตัวอย่างน้ำลายของเรานะคะใส่ลงในเจ้าห่อกระดาษนี่ซึ่งด้านในนะคะเขาจะมีการเคลือบไม่ให้ตัวน้ำเนี่ยซึมออกมาได้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวน้องขออนุญาตเก็บตัวอย่างสักครู่นะคะ เวลาเก็บตัวอย่างเนี่ยก็คือให้เรานะไอลึกๆนะคะจนได้ยินเสียงขากออกมาจากคอของเรานะคะหลังจากที่เรานะคะเก็บตัวอย่างน้ำลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมานำเจ้าหลอด buffer เนี่ยใส่ลงไปนะคะในหลอดเก็บตัวอย่างก่อนนะคะ แล้วก็บีบมาลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ buffer เนี่ยลงในหลอดที่ใช้เก็บตัวอย่างเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเนี่ยดูดตัวอย่างนะคะโดยใช้เจ้า dropper ตัวนี้เนี่ยดูดขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอาไปใส่นะคะในหลอด ตัวนี้ซึ่งตัวอย่างที่เราใช้หยดลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตรหรือ ศูนย์จุดห้า ซีซี นั่นเองค่ะต่อมานะคะก็เอาฝาเนี่ยมาปิดหลอดที่เราใส่ buffer กับตัวอย่างไว้นะคะแล้วก็เขย่าค่ะ หลังจากที่เราเตรียมตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้แกะชุดทดสอบออกมาแบบนี้ ตัวทดสอบนะคะตัวแผ่น test ของเราเนี่ยมันก็จะมีตัว C กับตัว T อยู่นะคะด้านตัว C เนี่ยก็คือด้าน Control นะคะจะต้องขึ้นเสมอไม่ว่าเราจะตรวจออกมาว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะถ้าไม่ขึ้นตัว C เมื่อไหร่แปลว่าชุดทดสอบนั้นเนี่ยมีปัญหาแล้วนะคะส่วนใครนะคะที่ขึ้นตัว T ขึ้นมาด้วยเนี่ยก็รีบทำ Home Isolate นะคะแยกตัวเองจากผู้อื่นแล้วก็ไปตรวจยืนยันผลที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะส่วนใครที่ขึ้นตัว C แค่ตัวเดียวเนี่ยก็สบายใจได้เลยนะคะว่าตอนนี้เราเนี่ยยังไม่ติดโควิดนะคะ มา เราจะมาใส่ตัวอย่างของน้องนะคะลงในแผ่นทดสอบกันค่ะ ผลการทดสอบของนกในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นลบนะคะทุกคนใครนะคะจะลองใช้เองที่บ้านก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลนะคะก่อนที่จะใช้ว่าเป็นยี่ห้อไหนนะคะแล้วก็อ่านคู่มือให้ละเอียดด้วยนะคะอย่าลืมนะคะหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาถุงขยะนะคะมาใส่ปิดให้มิดชิดค่ะแล้วก็เขียนว่าเป็นขยะติดเชื้อนะคะแล้วพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยล้างมือของเราให้สะอาดนะคะอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดโต๊ะที่เราใช้ในการทดสอบด้วยนะคะจะได้ไม่เป็นการแพร่กระจายเชื้อจากเราเนี่ยไปสู่ผู้อื่นค่ะ